ตอนนี้วัคซีนเริ่มฉีดกันมากขึ้นครับบางคนได้1เข็มบางคนได้2เข็มถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เขา booster เข็มที่3ไปแล้ว
ค่ะ
บางคนไปเรียนต่อเมืองนอกไปทำงานที่เมืองนอกเป็นบุคลากรทางการแพทย์ได้ booster เข็ม4เข้าไปแล้วนะ
เข็ม 4 ของเรามีคนหนึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ไม่แปลกมีคนเดียวแต่ทั่วไปเนี่ยหลายๆประเทศเขาก็เริ่มออกนโยบายฉีดเข็ม
ครับ
3 มากกว่านี้เพิ่งเห็นคนเดียวฉีด 5 เข็ม
เข็ม5ล่าสุดครับคุณเป๊กนะฮะสัญชัยออกมาบอกว่าตัวเองกำลังจะฉีดวัคซีนเข็มที่5ในระยะเวลาไม่ถึง3เดือนเท่านั้นเองเดี๋ยวมาไล่เรียงข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันหน่อยครับ ไล่มาดูไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนนะครับของนายสัญชัยเองตระกูลหรือว่าคุณเป๊กสัญชัยเนี่ยนะฮะคนนี้เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีเพราะเขาเป็นสามีของนักแสดงชื่อดังก็คือคุณธัญเรศหรือว่าธัญญารามนรงค์นะครับมาดูไทม์ไลน์นี่เข็มแรกเขาฉีดซิโนแวคเมื่อเดือนพฤษภาคมเข็ม2ฉีดซิโนแวคเมื่อเดือนมิถุนายนเข็ม3ครับนี่เริ่มไปเลยในเดือนเดียวกัน
ค่ะ
ปลายเดือนฮะโมเดอร์นาห่างจากเข็ม2เนี่ย20 วันเท่านั้นเองเข็ม4ครับฉีดในเดือนกรกฎาคมอันนี้เป็นการย้ำโมเดอร์นาเป็น1เดือนหลังจากที่ฉีดเข็มที่3อันนี้ตรงตามสูตรโมเดอร์นา2เข็มนะครับเขาจะต้องฉีดห่างกันประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า4สัปดาห์นี่แหละแต่ที่น่าสนใจท่านผู้ชม ไม่ได้ทำกราฟิกผิดนะเข็มที่5เนี่ยฮะเขาบอกว่านี่กำลังจะไปฉีดวันที่23สิงหาคม
ฉีดแล้วค่ะ
อ่ะ เรียบร้อยเป็นยังไง
เขาฉีดเข็ม 5 ไปแล้วนะคะรีวิวเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นวัคซีนตัวไหนคุณเป๊กสัญชัยโพสต์ภาพผ่าน Instagram ทุกเข็ม
ครับ
ที่เขาฉีดเข็ม 1เนี่ยไม่มีเขาโพสต์ภาพแรกตอนที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่ 2 นะคะโพสต์ผ่าน Instagram เป๊กกลียาเล่าเหตุผลที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นาหลังฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็มเขาบอกว่าเพราะเคยผ่าปอดข้างขวาไป70% ตอนนี้เนี่ยเหลือปอดข้างเดียวก็เลยต้องการจะกระตุ้นภูมิโดยยืนยันว่าปรึกษาแพทย์แล้วว่าสามารถทำได้หลังจากฉีดเข็ม
ครับ
3 ไป 8 วันเข็ม 3 ของเขาก็คือโมเดอร์นาเข็ม 1 นะคะฉีดไปแล้ว 8 วันก็เล่าว่าไม่มีอาการอะไรตามมาส่วนโมเดอร์นาเข็ม 2 ก็เท่ากับเข็ม 4 นะเขาบอกว่าฉีดไปแล้วรู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อย
ครับ
จนมาถึงเข็ม 5 เนี่ยแหละค่ะเข็ม 5 เนี่ยเขายังไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นบอกว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวกันแต่ว่าท้ายที่สุดในภาพรวมฉีดวัคซีน 5 เข็มภายใน 3 เดือนนะคะเรื่องนี้อาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนานักไวรัสวิทยาของไบโอเทคโพสต์ Facebook อธิบายแบบนี้อาจารย์บอกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่จำเป็นต้องถูกกระตุ้นด้วยวัคซีนเยอะขนาดนี้ ถ้าให้มากหรือถี่เกินไปจะได้โทษมากกว่าประโยชน์ค่ะ อาจารย์อธิบายว่าวัคซีนที่ใช้อยู่เป็นวัคซีนที่พัฒนาจากข้อมูลของโคโรนาไวรัสการกระตุ้นร่างกายด้วยวัคซีนของโคโรนาไวรัสซ้ำๆผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนแถวหน้าอย่างน้อย2คนเคยให้ความเห็นเอาไว้ว่าภูมิคุ้มกันอาจจะไม่สามารถปรับมาสร้างแอนติบอดีต่อไวรัสกลายพันธุ์ได้ดีเท่ากับคนปกติที่ฉีดวัคซีนห่างกันตามวิธีมาตรฐานเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเป็นถูกกระตุ้นจนไม่อยากเปลี่ยนไปสร้างแอนติบอดีที่จำเป็นต่อสายพันธุ์อื่นแล้วพูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวถ้าวัคซีนเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมา
อืม ครับ อ่า
โอกาสที่จะกระตุ้นไม่ขึ้นมีสูงทีเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อกลายพันธุ์มากขึ้นกว่าคนอื่นๆด้วยอันนี้ความคิดความเห็นในมุมมองของนักไวรัสวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์ค่ะ